เผยสาเหตุนักแสดงรุ่นใหญ่ไม่คิดเกษียณลาวงการ แม้จะใกล้วัยเลข8นักแสดงรุ่นใหญ่อาหนิงนิรุตยังไม่คิดเกษียณตัวเองจนกว่าคนจะเลิกจ้างเล่นละคร โลดแล่นอยู่ในวงการมานานหลายทศวรรษ ฝากผลงานการแสดงไว้มากมายกวาดรางวัลมาแล้วนับไม่ถ้วน สำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่อาหนิงนิรุตสิริจันยาแม้ปัจจุบันจะอายุ 76 ปีแล้ว ยังคงมีผลงานให้แฟนๆ ได้ติดตามผ่านหน้าจอทีวีไม่ห่างหาย ล่าสุดได้เจออาหนิงที่งานอีเวนต์แห่งหนึ่ง จึงได้สอบถามอัปเดตชีวิตช่วงนี้ ว่ายังคงมีแรงที่จะทำงานในวงการต่อไปเรื่อยๆ ยังไม่ได้คิดเกษียณตัวเอง หรือวางมือการแสดงแม้ว่าเราจะมีธุรกิจส่วนตัวต้องทำ แต่จะเลิกแสดงต่อเมื่อไม่มีใครจ้างเราจริงๆ จากนั้นตนก็ย้ายกลับไปอยู่ที่บ้าน ทำสวนที่ จันทบุรี ใกล้จะก้าวสู่วัย 80 ปีแต่เห็นฟิตปังแข็งแรงแบบนี้ อาหนิงก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรรนพิเศษแค่ต้องมีวินัยออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันเท่านั้นเอง